สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำ ทำยาปราบวัชพืช ที่ตายยากนะครับ เช่นว่าม่านบาหลี หรืออีกอย่างเรียกว่าม่านพระอินทร์ ตัวนี้ปราบยากมากเป็นเครือนะครับ อาจจะปีนตามเสาไฟหรือปีน ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ การกำจัดโดยการใช้ตัดโคนทิ้งจะไม่ตายนะครับ จะไม่ตาย ไม่กี่วันก็จะฟื้นมาห้อยลงเช่นว่ารากเขานี่เขาจะสร้างรากใหม่ พวกพืชชนิดนี้สามารถหาอาหารจากอากาศได้นะครับ เพราะฉะนั้น การกำจัดโดยการตัดทิ้ง จะไม่ได้ผลนะครับ ผมทดลองมาแล้วหลายครั้ง แต่วันนี้ผมมีวิธีที่ประหยัดที่สุดนะครับ แทบไม่ต้องลงทุนเลยคือตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหมักซึ่งเพื่อนๆเกษตรกรก็อาจจะคุ้นเคยดีนะ เป็นน้ำหมักสมุนไพรนะครับ น้ำหมักสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ พวกผักหรือเศษอาหารเหลือ ผมหมักดูนี้ผมหมักทิ้งไว้เป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีแล้ว แบบเข้มข้นไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มเติมนะครับ ขั้นแรกก็เตรียมภาชนะค่อนข้างปากกว้างนะครับ ปากค่อนข้างกว้างเช่นนี้ ประมาณนี้นะครับ พวกปากกว้าง ไอ้สูตรนี้ผมใช้แบบประหยัดผมใช้ได้ผลนะครับ แต่ว่ามันจะตายค่อนข้างช้าหน่อย แต่ก็ตายเด็ดขาดตายแน่นอนนะครับ ค่อนข้างปากกว้างเพราะอะไร ที่ปากกว้างเพราะว่าบางทีเราจะรวบรวมพวก ราก ของม่านบาหลีซึ่งเขาห้อยลงนะครับเขาจะห้อยลง ห้อยลง แล้วก็เรารวบรวมรากทุกอย่างนะครับรวบรวมรากมาไว้กระจุกเดียวแล้วก็ใส่จุ่มแช่ไปใน น้ำยาตัวนี้เลยนะครับเป็นสาร เป็นน้ำหมักนะครับไม่ใช่สารอะไรทั้งสิ้นเป็นน้ำหมักจากธรรมชาตินะครับ มี2วิธีนะครับแต่วิธีที่ไวกว่านะครับมีวิธีนี้นะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม ตัวนี้ใช้แบบค่อนข้างเข้มข้นนะครับเข้มข้น หมายถึงว่า ใส่ให้เข้มข้นกว่าปกติพืชชนิดนี้ แม้ว่าเราจะใช้ยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมฉีดพ่นทางใบ ก็ไม่ได้ผลนะครับ เขาจะเกิดอาการแค่ชะงัก ใบเขาจะเหี่ยวเฉา ประมาณสัก 2-3 วันหลังจากนั้นเขาจะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งนะครับ การแก้ปัญหาด้วยการตัดท่อน้ำเลี้ยง ตัดท่อส่งอาหารไม่ได้ผลนะครับผมทดลองมาหลายครั้งแล้ว แล้วผม ผ่านไปหลายที่เห็นเขาปีนขึ้นเสาไฟ บางคนบางท่านก็ใช้วิธีตัด ถ้าตัดแล้วสามารถดึงลงมาให้หมด ก็จะได้ผลนะครับมาทำลายทิ้งมาเผาทิ้งตัดแล้วก็ต้องเผาทิ้งนะครับไม่งั้นเขาจะฟื้นคืนชีพมาใหม่ปราบยากมากตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการนะครับว่าทำยังไงนะครับ นี่นะครับ ผ่านการตัดมาแล้ว ก็ยังไม่ตายยังฟื้นปกติ ถ้าปล่อยเขาปีนเสาไฟเห็นไหมครับ อาจทำให้เกิดอันตราย ครับเขาจะปีนเสาไฟขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพันสายไฟจนยุ่งเหยิงไปหมด วิธีกำจัดต้องทำตามวิธีนี้จะได้ผลนะครับ ถ้าใช้วิธีตัด ท่อ น้ำท่ออาหารไม่ได้ผลนะครับ ตัดไปสักพักใบเขาจะเหี่ยวเฉาลักษณะนี้เห็นไหมครับเขาจะเริ่มเหี่ยวเฉาอีกไม่กี่วันก็จะฟื้นมาคืน วิธีแก้ปัญหาที่ได้ผลมากที่สุดก็คือการใช้วิธีนี้นะครับ พยายามเก็บรวบรวมพวกต้นพวกรากต่างๆนะครับพยายามหาให้มากที่สุด เก็บรวบรวมมาไว้กระจุกเดียว เพื่อว่าสะดวก ในการที่จะจุ่ม ให้เขา ดูดน้ำยานี้ขึ้นไปทำลายลำต้นไปทำลายตัวของเขาเองครับ ทำแบบนี้ได้ผลแน่นอน ได้ผลแน่นอนครับผมทำได้ผลทุกครั้ง ไอ้ตัวนี้ ผมจะใช้น้ำหมักชีวภาพเพราะว่าลงทุนน้อยที่สุด น้ำหมักชีวภาพนี่ก็ได้ผลนะครับ ลงทุนน้อยแต่ว่า มันประหยัดแต่ถ้าให้ผลเร็วต้องยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมนะครับยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมจะได้ผลไวมาก อันนี้น้ำหมักอย่างเดียวนะครับไม่มีส่วนผสมของน้ำ ไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มเติมครับเป็นน้ำหมักธรรมดาน้ำหมักที่เราหมักใช้ครับสำหรับ ไว้ป้องกันเป็นปุ๋ยเป็นยาฆ่าแมลงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานแล้วล่ะ ต้องหาที่ตั้งดีๆนะครับอย่าให้มันล้ม น้ำหมักล้วนๆนะครับ ไม่มีส่วนผสมของน้ำเพิ่มเติม เสร็จแล้วครับ คอยรอดูผลนะครับ ได้ผลแน่นอนได้ผลแน่นอนสำหรับ อันนี้นะครับตัวนี้ ผมใช้ยาฆ่าหญ้า ชนิดดูดซึมนะครับชนิดดูดซึม มาเปรียบเทียบระหว่าง การใช้น้ำหมัก กับการใช้ยาฆ่าหญ้าที่ดูดซึมนี้ อย่างไหนจะให้ผลเร็วกว่ากันนะครับเราพยายามรวบรวมนะครับนี่ลำต้นลักษณะนี้ เขาจะขยายปีนขึ้นเสาไฟปีนทำลายยากมาก ตัดท่อน้ำท่ออาหารก็ไม่ได้ผล เขาแค่ชะงักแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ ผมใช้วิธีนี้ครับ หาภาชนะปากกว้าง ได้ปากกว้างกว่านี้ยิ่งดี รวบรวม ต้นต่างๆรวบรวมรากถ้ามีนะครับรวบรวมมาไว้จุดเดียวแล้วก็จุ่มให้เขาดูดน้ำยานี้เข้าไป ในตัวเขาเลยนะครับ ได้ผลแน่นอนผมทำมาหลายครั้งแล้ว แต่ถ้าใช้ยาฆ่าหญ้า ฉีดพ่นทางใบอย่าทำเลยครับเปลืองเปล่าๆเขาแค่ชะงักเขาไม่ตายเขาจะฟื้นคืนชีพมาใหม่ วิธีนี้ได้ผลแน่นอน อีกวิธีหนึ่งผมยังไม่ได้ทดลองนะครับเดี๋ยววันหลังจะทดลองดูว่า จะใช้น้ำเกลือเกลือแกงของเรานี่แหละครับ เกลือแกงมาทำลักษณะนี้ใส่ในภาชนะแล้วเกลือแกงเข้มข้น มาทำลักษณะเดียวกันนี้ว่าจะได้ผลไหม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลองมาทำดูนะครับแต่ตอนนี้คลิปที่ผม ลงอยู่นี้ผมใช้เป็นประจำได้ผลแน่นอนได้ผล 100% นะครับเพื่อนๆถ้าประสบพบเจอปัญหา เกี่ยวกับวัชพืชปราบยากเช่นว่าม่านบาหลีหรือบางที่เขาเรียกว่าม่านพระอินทร์ทำลายยากมากปกติเขาจะชอบเลื้อยปีนขึ้นเสาไฟนะครับ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ โอเคนะครับรอดูผล หลังจากนี้นะครับว่าจะใช้เวลานานสักกี่วันนะครับ ขอ หยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคอยดูตอนต่อไปนะครับนี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมใช้ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมใส่ภาชนะ ตอนนี้ก็น้ำยาก็เหลืออยู่ หน่อยเดียว เขาดูดไวมากนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้ง น้ำยานี้ต้องเพิ่มนะครับเพราะว่าเขาจะดูดหมดเลยตอนนี้แสดงอาการ ค่อนข้างจะ เชื่อว่าก็เริ่มแสดงอาการเหี่ยวเฉาตายแล้วนะครับ ดูนะครับดูสภาพของใบ เหลือง ก็แสดงอาการว่าได้ผลครับได้ผล อันนี้ผมใช้ ยาฆ่าหญ้า ชนิดดูดซึมแบบเข้มข้นนะครับ เพื่อนๆทำตามได้เลยเพราะต้นนี้ วัชพืชชนิดนี้เป็นเรียกว่าม่านบาหลี ซึ่งจะปีนป่ายตามเสาไฟนะครับปีนขึ้นไปไม่มีสิ้นสุด ไม่ตายนะครับผมบอกเพื่อนหลายครั้งแล้วถ้าตัดต้นตัดท่อน้ำท่ออาหาร ยังไงเขาก็ไม่ตาย เขาแค่ชะงักไปสักพักหนึ่ง แล้วก็จะฟื้นคืนชีพมาใหม่นะครับ ตัวนี้ไวมากตัวนี้ไวมาก ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ เป็นน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักผักผลไม้ทั่วไปนั่นแหละครับ ไม่ได้ผสมน้ำเพิ่มเติมเอาเข้มข้นเลยนะครับ มาใช้ลักษณะเดียวกันแต่หาภาชนะที่ปากกว้างหน่อย พยายามรวบรวมลำต้นตรงไหนที่เจอลำต้นก็รวบรวมมาอยู่กระจุกเดียว แล้วก็ ใส่ในภาชนะให้เขาดูดซึมตัวนี้เข้าสู่ลำต้น ได้ผลเหมือนกันนะครับแต่ค่อนข้างจะ ช้ากว่าการใช้สารเคมีชุดดูดซึมนะครับ ดูสิครับ เขาปีนขึ้นเสาไฟเขาแสดงอาการแล้วเห็นไหมครับ เขาปีนขึ้นเสาไฟเขาแสดงอาการว่าไม่ฟื้นแน่ๆไม่ฟื้นแน่ๆเริ่มเหี่ยวเฉาต้องใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าจะตัดท่อน้ำท่ออาหารไม่ได้ผลเขาจะฟื้นคืนชีพใหม่ ใช้วิธีนี้วิธีประหยัด ได้ผลดีนะครับไม่ต้องลงทุนอะไร เพียงแค่เพื่อนๆมีน้ำหมัก เพื่อนเกษตรกรที่มีน้ำหมักใช้น้ำหมักในการเป็นฮอร์โมนหรือว่าสมุนไพรสำหรับไล่แมลง ใช้ลักษณะนี้ไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มนะครับ หาภาชนะปากกว้างหน่อย จะใส่ได้หลายๆต้น แต่ถ้าเป็นหน้าแล้ง ต้องเพิ่มนะครับต้องเพิ่ม น้ำยาเพิ่มนะครับเพราะว่าไงเพราะว่าหน้าแล้งเขาจะดูดน้ำมากเขาจะดูดไวมาก แค่คืนเดียว หรือ1วันนี้ เขาจะดูดน้ำยาตัวนี้หมดเลยนะครับต้องเพิ่ม คุณจะเพิ่ม ใช้ระยะเวลาอย่างช้าก็5วัน ผมใช้มาก็5วันแล้วปรากฏว่าได้ผล นะครับเพื่อนๆ ดูสิครับดูสภาพใบของเขาสิครับ เห็นไหมครับสภาพใบ แสดงการเหลืองซีด ไอ้ส่วนที่ปีนเสาไฟนั้นก็ อาการบอกแล้ว อาการบ่งบอกว่าไม่ฟื้นแน่นอน สูตรนี้ประหยัดที่สุดนะครับประหยัดที่สุดแต่ถ้าง่ายกว่านี้ก็ ใช้ ยาฆ่าหญ้าที่ดูดซึมนะครับเข้มข้นได้ผลเหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นต้องลงทุน ส่วนฝั่งนี้ ตัวนี้แสดงว่ามันยังไม่โดนครับตัวนี้ยังไม่โดน เดี๋ยวจะต้องหาโอ เค เขามีลำต้นเขามาหลบมาอยู่ที่นี่ โอเคเขายังไม่โดนน้ำยาเดี๋ยว จะจัดการ ในโอกาสต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ปราบยากมากตัวนี้ปราบยากมาก เดี๋ยวจะต้องหาภาชนะอีกใบหนึ่ง ให้ใบหนึ่งก็มารวบรวมแล้วก็มา จัดการตัวนี้อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ